คือบรรยากาศภายใน ห้อง อของเรือ Coral Princess ชั้น สิบเอ็ด ความกว้างของห้องนี่ประมาณสักสามเมตรแปดสิบ ส่วน ความยาวนี่ ประมาณสัก ไม่ใช่เลย ความกว้างนี่ประมาณสองเมตรแปดสิบความยาวนี่ประมาณสามเมตรห้าสิบ อันนี้ก็เป็นตรงส่วนที่เป็นประตูทางเข้า ข้างๆประตูทางเข้าก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้งสำหรับไว้แต่งตัว นะ คนถ่ายก็ คนที่หลบอยู่ข้างล่างก็คือคุณปันเน
เดี๋ยวให้มาถ่ายทางนี้
แล้วก็ ท้ายเตียงก็จะมี ทีวีให้ดู ซึ่งเปิดอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นพวกน้ำดื่มแล้วก็พวก เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆที่เขาเตรียมไว้ให้ซึ่ง ถ้าหากว่า เปิดมาทานก็ต้องเสียตังค์นะครับ นี่ก็เป็น โต๊ะเครื่องแป้ง พื้นปูพรมตลอดอันนี้ก็เป็น รองเท้าทั้งหลายแหล่ที่นำมาจากกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าคุณพันเน
เดี๋ยวเชิญชมห้องนี้นะคะ
ครับครับกำลังจะไปครับห้องนี้มีอะไรบ้างครับ เนี่ยตอนเปิดประตูทางเข้าเข้ามาด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่
ที่เก็บ ที่เก็บของค่ะ
ที่เก็บเสื้อผ้า
ดูนะคะ
เสื้อผ้า นี่ก็ไอ้พวก ที่แขวนเยอะแยะเลยแต่บนเหนือเสื้อผ้าก็จะเป็นที่สำหรับเก็บพวกของ อันนี้ก็เป็นตู้ตู้ built-in ซึ่งจะมีทั้ง เสื้อชูชีพ แล้วก็พวกตู้เซฟทั้งหลายเป็นชั้นๆ ที่น่าดีก็คือตรงนี้มันจะมีช่องว่างอันหนึ่งซึ่ง เราสามารถไว้เสื้อผ้าได้ด้วยด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็ แคบมากครับมีโถ โถแล้วก็เป็นที่ อันนี้ก็เป็นที่สำหรับอาบน้ำเป็นน้ำอุ่น แล้วก็ด้านซ้ายมือก็เป็นกระจก กระจกในกระจกนี่ข้างๆกระจกก็จะมีชั้นวางของซึ่งก็ดูเรียบร้อยดี อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างหน้า มีน้ำน้ำร้อนเรียบร้อย ซึ่งเป็นห้องที่คอมแพคมาก นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะ